เพื่อนที่อยู่ตอนที่เรามีมั่งคือเพื่อนแท้ เพื่อนที่อยู่ตอนที่เรามั่งมีคือเพื่อนเทียมโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์ เพื่อนแท้จะอยู่ตอนที่เราหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน แต่เพื่อนเทียมจะอยู่เมื่อเราหลังสู้ฟูกหน้าสู้ฟ้า เพราะงั้นเราเองควรที่จะเลือกคบเพื่อน เพื่อที่จะไม่เป็นคนที่จะกลับมาทำร้ายเราในอนาคต เขาบอกไว้ว่า เพื่อนแท้จะคอยเตือนคุณต่อหน้า แต่เพื่อนเทียมจะคอยนินทาคุณลับหลัง เพื่อนแท้จะดีใจเมื่อคุณได้ดีกว่า เพื่อนเทียมจะคอยอิจฉาริษยาเมื่อคุณได้ดีกว่าเขา และเพื่อนเทียมจะหายไปเมื่อเวลาที่คุณมีปัญหา ในขณะเดียวกันเพื่อนเทียมก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเสนอหน้าเวลาที่คุณประสบความสำเร็จนะครับ การมีเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีมาก แต่ว่ามีเพื่อนที่รักจริง และยอมที่จะเสียสละบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เพื่อนตัวเองได้ดีกว่า แต่ในขณะเดียวกันเพื่อนก็ต้องไม่ทิ้งกัน นั่นแหละครับคือเพื่อน เพื่อนจะไปด้วยกันตลอด ไม่ทิ้งกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปัน สวัสดีครับ